สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง สาม ช่องทางด้วยเลยกันครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้านะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ แนวทางตัวเน้นหน้าช่องแท้ไปทางด้านของยูเครนครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์สดชื่นพอดีคำเลยนะครับ หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับ ใครที่ตามเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยละกัน และเมื่อวานนี้แนวทางในครอบครัวนะครับที่ผมให้ไปนะครับ ก็ตัววีอ่าแล้วก็บอลสดนะครับ แล้วก็ชูโครงการ สาม ในครอบครัวก็สดชื่นกันไปเต็มๆ ใครที่อยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยในการครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่อง หรืออยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับแนวทางตัวนี้หน้าช่องวันนี้นะครับก็มองไปที่ศึกยูโรรอบคัดเลือกกันได้เลยครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับพบกับทางด้านของเบลารุสสำหรับคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันในหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมมองว่าทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเหนือกว่าค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับและก็ฟอร์ม และก็ในเรื่องของแท็กติกเนี่ยทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับดูเหนือกว่ามาก ๆ เลยครับแถมวันนี้นะครับพวกเขาก็ต้องการแต้มด้วยนะครับเพราะว่าถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มก็จริงนะครับแต่ว่าแต้มเนี่ยยังไม่ได้ห่างอะไรมากมายนะครับเพราะว่าอันดับที่ สอง อันดับที่ สาม อย่างโรมาเนียและอิสราเอลเนี่ยนะครับก็มี สิบสาม แต้มกับ สิบเอ็ด แต้มนะครับก็ไล่บี้มาเลยนะเพราะว่าทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์มีแค่ สิบสี่ แต้มเท่านั้น วันนี้นะครับแรงจูงใจในการ สาม แต้มนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากๆแต่จะคาดหวังถึง สาม ลูกผมมองว่าก็ถือว่าค่อนข้างยากนะนะครับเพราะว่าทางด้านของเบลารุสเองนะครับก็เป็นทีมที่ค่อนข้างเกมรับเหนียวแน่นอยู่เหมือนกัน ผมจึงขอแนะนำว่าคู่นี้ให้มองไปในทิศทางของสกอร์สูงครึ่งแรกจะดีกว่าครับผมมองว่า สอง ลูกในครึ่งแรกเนี่ยน่าจะมีอย่างแน่นอนครับมองไปที่สูงแรกกันได้เลยครับส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องนะครับก็อย่าลืมทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลช่วงโครงการผมคัดสรรมาให้หมดแล้วเรียบร้อยรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ